รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบห้าเสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนเลี้ยงควายแบบไร้ต้นทุนแม้ปัจจุบันมันจะมีกำไรน้อยแต่มันก็ไม่ขาดทุนนะ <laughs> จะบอกให้อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมาบ้าน
หนองยาง
ตำบล
ตำบลทับลัง
จังหวัด
นครราชสีมา
เมืองหญิงกล้าผ้าไหมดีมีโคราชปราสาทหินดินด่านเกวียนนครราชสีมา
ครับ
ไปเมืองย่าโม ด้วยใจรักแน่
พยัญชนะไทยมี
สี่สิบสี่ตัว
ตัวไหนคู่กับตัวไหน
คอควายคู่กับคอคน
พ่อขุนรามทำดีแล้ว
ให้คอควายนำคอคน ไปนั่งคุยกับคนเลี้ยงควายเกือบห้าสิบตัวที่อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมาก็ได้ความรู้ดีเพราะมันเป็นการเลี้ยงแบบไม่ลงทุนอะไรเรียกว่าเป็นควายไล่ทุ่งปล่อยเลี้ยงแบบธรรมชาติ
วัวควายตอนเป็นๆมันจะถูกครับพอพอเชือดไปแล้วมันจะแพง
ให้มันหาหญ้าหาน้ำกินเองตามแปลงนาและหนองน้ำตามธรรมชาติครอบครัวนี้ไม่ใช่ยากจนมีที่ติดถนนเนี่ยตั้งยี่สิบกว่าไร่สมัยคุณพ่อคุณแม่บริจาคที่สร้างโรงเรียนสี่สิบไร่แต่ถ้าเป็นหน้าทำนาพื้นที่เหลือน้อยก็อาจต้องไปหาที่ให้มันหากินให้ได้
ฉันขี่ไอ้ทุยวิ่งลุยท้องนา จนคนบ้านป่าหน้าตาเหมือน
บริจาคที่วัดด้วย
โอ้บริจาคที่วัดอีก
วัดหนองยางวัดศรีบุเรียง
ครับครับส่วนเรื่องโรคภัยปากเปื่อยเท้าเปื่อยเขาก็ได้ยาจากเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์มาฉีดให้ควายโดยตัวเขาฉีดเองไม่ต้องเสียค่ายาฉีดให้ควายเองเลยนะ
ครับ
ควายมันเจ็บไหมล่ะ
มันก็เจ็บแต่มันเจ็บไม่มากหรอก
นะอดทนอยู่แล้วจิ้มเข้าไปเลย
ครับ
ตัวละสองซีซีโรคปากเท้าเปื่อยในยุคควายแพงเขาขายได้ตัวละเป็นแสนบาทแต่ยุคนี้ภาวะเศรษฐกิจไม่เอื้ออำนวยทั้งในและต่างประเทศควายจึงมีราคาขายแค่ตัวละประมาณ สองหมื่น บาท
อุ้ยจ้า ข้ามีน้ำตามาฝาก
คุณสามารถบอกว่าโรคแอนแทรกเนี่ยควายไม่เป็น
ครับ
เป็นแต่วัว
เป็นแต่วัว
ในยุคเฟื่องขายได้ตัวละแสน
ครับ
วันนี้เหลือตัวละ
สองหมื่นครับ
<laughs> อย่างไรก็ตามเนื่องจากเป็นการเลี้ยงที่ไม่ได้ลงทุนอะไรเลยจึงถือว่าไม่ขาดทุนอะไรและก็จะเลี้ยงต่อไปแต่ยังอยู่ได้
ครับ
เพราะเราไม่ลงทุนเลยเลย
เพราะเรายังไม่ขายดา
อ่ายังไม่ขายด้วย
ครับ
ถ้าต้องการใช้เงินก็จูงมันขึ้นรถไปที่ตลาดนัด
ครับ
ก็จะมีคนมาต่อตามเนาะ
ครับ
เวลาจะขายก็พามันไปขึ้นรถตรงไปตลาดนัดวัวควายเขาอยู่กับควายจนพูดจากันรู้เรื่องสั่งโน่นสั่งนี่ได้ยกเว้นถ้ามันกินอิ่มแล้วมันจะไม่ค่อยเชื่อฟังเท่าไหร่เหมือนคนเราเลยเวลามีแล้วเวลารวยแล้วยิงจริงนะเจ้าควาย
ยืนมองควายข้าน้ำตาไหลปลีหลายปีอยู่มาเป็นเพื่อน
คิดไหมว่าวันหน้าจะดีขึ้น
คิดอยู่ครับ
เราเรียกให้มันมา
เฮ้ยมาตรงนี้แค่นั้นแหละมันรู้จัก
เฮ้ยมาตรงนี้มาเลย
ครับถ้ายามมันหิวครับ
เฮ้ยไปตรงนู้นมันจะรู้ไหม
รู้กันครับ
ถ้าเขาหิวเนี่ยเขาเชื่อฟังคำสั่ง
ครับ
ถ้าเขาอิ่มแล้วล่ะ
เขาก็จะไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> ถ้าเป็นไม่รู้เรื่องนะ
เฮ้ยควายนี่
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงเดิน
ตามควาย
ตามควายควายไปทางไหนเราก็
ไป
ไปทางนั้น
สรุปให้ดีๆจังซี่จังซี่ว่าอะไรก็ได้ที่ทำแล้วเป็นอาชีพล้วนได้ตังค์แต่อาจได้มากได้น้อยบ้างตามภาวะณขณะนั้นครับ ขอให้คอควายจง
เจริญ
เป็นที่พึ่งของคอ
คน
วันนี้ดีใจหนักหนาที่เราได้มาอยู่กับควายบอกอย่างไม่อายโอ้คอควายมีค่าหนักหนาอย่าทอดทิ้งกันโปรดเลี้ยงมันด้วยชีวาควายไทยจะหวนคืนมาทำเงินตราให้กับเรา
โอ้โอ้โอ้
ข่าวดีๆกับพี่คำรณหว่างหวังศรีคนเลี้ยงควายควายเลี้ยงคนปะปนกันไปสำหรับคอควายกับคอคนที่ตำบลทับรั้งอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมานะ
ใจหนักหนาที่เราได้มาอยู่กับควาย อย่างไม่อายโอ้คอควายมีค่าหนักหนา อย่าทอดทิ้งกัน โปรดเลี้ยงมันด้วยชีวา
<laughs> จะบอกให้
ควายไทยจะหวนคืนมาทำเงินตราให้กับเรา